ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าคุยกับ อาจารย์ มหาลัย ฝันเห็นตัวเองคุยกับ อาจารย์ในมหาลัย แปลว่าอะไร อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหัง ทิพพจักขุวิโสทายิ ไพ่ขึ้นน่ารักค่ะ ดวง ดีสุดๆเลยแหละ ในบ้านที่คุณอาศัยอยู่เนี่ยนะ มีเทพ มีเทวดา มีพระคุ้มครอง ในบ้านที่คุณอาศัยอยู่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา หลังจากเนี้ยคุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินความรักจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะมีความสุข มีเงิน เนี่ย คุณจะมีความสุข มีเงิน คุณมีสิทธิ์จะได้แฟนเป็นทหารตำรวจ ช่วงนี้การเงินคุณก็ดี คนที่อิจฉาริษยาคุณเนี่ยจะพ่ายแพ้ คนที่อิจฉาริษยาคุณเนี่ยจะพ่ายแพ้ หากคุณยังโสดอยู่นะ จะมีคนมาสารภาพรัก ช่วงนี้คุณใช้เงินเก่ง มีสิทธิ์จะใช้เงิน ซื้ออุปกรณ์ อาจจะใช้เงินซื้อไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า ใช้เงินซื้อทีวี ใช้เงินซื้อตู้เย็น ใช้เงินซื้อของใช้ในบ้าน คุณมีศัตรูในสายงานน่ะ เป็นคน ที่ มีแผนการร้าย คุณมีศัตรูในสายงาน เป็นคนเจ้าเล่ห์ แต่คุณน่ะจะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มี sixth sense คุณเป็นคนที่มีเซนส์น่ะทำให้คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยไม่สามารถทำอันตรายคุณได้ เลขนำโชค ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ขอให้ทุกท่านโชคดี